สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับแนวทางนะครับฮานอยมัดรวมนะครับ เป็นแนวทางในโค้งสุดท้ายนะครับ เลขเด่นตารางงวดประจำวันที่ 17 นะครับเดือน 11 2566 นะครับผม เมื่อวานนี้ของเรานะครับพี่ๆสายรูดนั้นหลุดนะครับ แต่ว่าสายวิ่งเนี่ย ถือว่ามาเด้งๆนะครับ มาเด้งๆเนาะแต่ว่าตัวเจาะมาแค่หนึ่งรอบนะครับพี่ๆตัวเจาะมาแค่หนึ่งรอบเอง เมื่อวานนะครับ หาปากกาก่อน ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ208 204 กับ 87 นะครับของเรานะครับพี่ๆใครเอา 8 ไปวิ่งไปรูดนะครับ เข้าไปที่ 87 ตรงๆนะครับ ในฮานอยพิเศษนะครับ ส่วนรอบพิ เอยฮานอยเฉพาะกิจพูดผิดนะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับ 83263 นะครับของเราไม่มีนะครับเลขตารางก็ไม่มีเนาะ ส่วนรอบปกตินะครับ 86977 นะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับ หลุดไป 2 รอบแล้ว รอบ VIP นะครับ 208 กับ 82 นะครับพี่ๆรอบนี้ถ้าเกิดใครเอา 8 ไปวิ่งไปรูดนะครับ เด้งบนเด้งล่างนะครับ เด้งเด้งบนเด้งล่างนะครับ แต่ว่าของเรามาเข้าในตัวเจาะนะครับ ในตัวเน้น 8008 นะครับ ก็ยินดียินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วย 3 ตัวเกือบแตกเนาะ อันนี้ 180 อันนี้ 208 นะครับ ผิดแต้มเดียวเอง 3 ตัวนะครับ เมื่อวานนี้สายรูดไม่มานะครับ ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับผมยังดีที่มาในตัวเจาะ นะครับสองรอบนะครับ เฉพาะกิจกับ ในรอบ VIP นะครับ ส่วนในทางของวันนี้นะครับ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากบ้านนะครับ น้ำเต้าทองด้วยนะครับพี่ๆสลับบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม วันนี้เลขตารางของเราผมได้เลข 9 เลข 8 เลข 3 เลข 1 เลข 2 นะครับ แล้วก็เลข 7 นะครับพี่ๆ8 1 9 2 3 7 นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ ในโค้งสุดท้ายวันนี้ชอบเลขพี่น้องนะครับ ชอบเลขพี่น้องเป็นพิเศษนะครับ ให้ไปที่ 8 นะครับ รูดไปที่ 9 นะครับผมวิ่ง 8 รูด 9 นะครับ 91 92 93 97 81 82 83 84 นะครับ ส่วนตัวเจาะของเรานะครับ ตัวเจาะของเรา อันนี้ 8 กับ 9 นะครับ พี่ๆสมาชิกท่านใดที่ชอบจับวินเลขตารางเนาะ นี่เลยนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะของผมก็จะอยู่ในที่ 92 81 แล้วก็ 91 83 นะครับ อันนี้ในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ พี่ๆท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่ 892 981 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยมัดรวมนะครับ เลขเด่นตารางนะครับ ในโค้งสุดท้ายเนาะ ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะ ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชม มีโชคเฮงๆ ปังๆ นะครับผม ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ คลิปนี้กราบสวัสดีครับ